ช่วงที่ร้านปิด
ค่ะ ค่ะเดือน
ก็ไม่รู้จะทำอะไรร้านปิดตั้งแต่เมษา
สิงหา แล้วพี่ต้อมกังวลไหมว่าเปิดแล้วจะไม่มีคนซื้อตอนช่วงแรกเลยอ่ะ
โอ้กังวลมากเลยครับ
หรอหรอ
เพราะว่าเราไม่เคยออกมาขายแบบนี้คือจะอยู่ในร้านอาหารอะไรแบบนี้พอออกมาวันแรกเลย
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
ดีมากผลตอบรับดีมากเลยครับ
อ๋อ โล่งอก
โล่งเลยครับตั้งแต่วันนั้นมามีกำลังใจมาก
โอ้ ค่ะ
ครับผม
สวัสดีค่ะก้อย Foodie Girl นะคะ ตอนนี้เป็นเวลา 4 โมงเย็นมายืนกันอยู่ตรงเขาเรียกว่าย่านสะพานควายค่ะ ข้างหน้าเนี่ยจะเป็นสี่แยกสะพานควายแล้วนะคะ จากสี่แยกสะพานควายนะคะ เราก็เดินเข้ามาในถนนประดิพัทธ์นะคะ ด้านขวามือตรงข้างหน้านั้นนะคะจะเป็นคอนโดไลน์ร้านที่เรากำลังจะไปกินเนี่ยเขาจะตั้งขายอยู่หน้าคอนโดไลน์นะคะ มันจะเป็นเมนูที่เรามักจะกินกันบ่อยๆ บนโต๊ะจีนนะคะ แต่ว่าร้านนี้เขาเอามาขายข้างทางเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ว่าเป็นเมนูอะไรไปค่ะ อ๋อลืมไปค่ะ ก่อนจะไปกันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ทักทายกันในคอมเมนต์ด้วยนะคะ ไปค่ะ ไปได้เลย เดี๋ยวมาทักทายเจ้าของร้านกันนิดนึงนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่ตั้มค่ะร้านนี้ชื่อร้านอะไรเหรอจ๊ะ
คิดถึงครับ
ร้านคิดถึง
คิดถึงทอดมันกุ้งครับจริงๆแล้วเปิดเป็นร้านอาหารอยู่แล้ว
อ๋อเหรอคะ
ร้านอาหารคาราโอเกะแต่ช่วงนี้ก็คือโดนปิดไป
ค่ะค่ะ อ๋อที่ไหนคะ
ในซอยประดิพัทธ์ 21นี่ครับ
อ๋อเพราะว่าโควิดเลยหรือเปล่าคะ
ครับผม ใช่ครับ
อ๋อเลยปิดไปแล้วเดี๋ยวจะกลับมาเปิดอีกไหมคะ
ครับ ก็ต้องดูสถานการณ์ก่อนนะครับ
ค่ะค่ะแล้ว
พอดีเมื่อไหร่เขาก็จะเปิดครับ
ค่ะเปิดปิดกี่โมงคะ
เปิด 4 โมงเย็นครับปิด 4 ทุ่ม
4 โมงเย็นปิด 4 ทุ่มจำง่ายๆเลยเนอะเลข 4 ค่ะ
ครับผม ครับผมเลข 4ครับ
ค่ะ แล้วมีวันหยุดไหมพี่
หยุดเฉพาะวันจันทร์ครับ1 วัน
อ๋อหยุดวันจันทร์นะคะเขาไม่ให้ขายหรือว่าเราหยุดเองคะ
ครับ เขาไม่ให้ขายครับเป็นทางเท้าเฉพาะวันจันทร์ทั่ว
อ๋อวันจันทร์นี่คือทางเท้าจะงดเลย
ทางเท้างดเลยครับทั่วกรุงเทพครับ
อ๋อมิน่าเนอะหลายร้านเขาแบบหยุดวันจันทร์แล้วพี่ต้อมขายเมนูเดียวเลย
ครับผม ครับผม ใช่
แต่แอบเห็นมีอะไรด้วย
เมนูเดียวเลยครับ อันนี้แบบสดครับแบบทอดเองครับที่บ้านนะครับผมทำเอง
อ๋อ เอาไปทำเอง อันนี้นี่กล่องหนึ่งเท่าไหร่พี่ต้อมคะ
ชุดนี้ครึ่งโลครับผม 140ครับ
ครึ่งโล 140 บาท
ครับผมพร้อมชุดทอดด้วย
ขออนุญาตเปิดดูได้ไหมคะค่ะ
ขอได้ครับผมได้ครับ
ก็คือลูกค้าต้องเอาไปปั้นเองใช่ไหมคะ
ปั้นเองครับผม
ถ้าปั้นในไซส์นี้อะค่ะ ได้กี่ชิ้นนะพี่
ประมาณ 13 ถึง 14ครับประมาณ
13 ถึง 14 ใช่ไหมคะ โดยที่
มีเกล็ดขนมปัง
เขาก็จะมีเป็นอันนี้อะไรนะคะ
เกล็ดขนมปังครับ
ชอบมากชอบน้อยก็แล้วแต่เราคลุกเลยใช่ไหมคะปกติก็คือ1กล่องต่อ1ถุง
ครับแล้วแต่ครับผมครับ ครับผมครับประมาณนี้ครับ
อันนี้พอไหมคะ
พอครับ
อันนี้ก็พอ
ครับผม
อ๋อ
มีน้ำจิ้มบ๊วย
แล้วก็เขาก็จะมี
น้ำจิ้มบ๊วย
น้ำจิ้มบ๊วย หน้าตาใสน่ากินมากเลยอ่ะ พี่ต้อมขายอันนี้มากี่เดือนกี่ปีแล้วคะ
ก็ขายเพิ่งขายครับช่วงที่ร้านปิด
ค่ะ ค่ะเดือน
ก็ไม่รู้จะทำอะไรร้านปิดตั้งแต่เมษา
สิงหา เมษาอ๋อ
ครับผมเมษามาก็เลิกออกมานี่
ค่ะแล้วหมายความว่าพี่ต้อมก็ต้องไปลงทุนซื้อรถซื้ออะไรใหม่
ครับ ลงใหม่หมดเลย
อ๋อ
ลงใหม่หมดเลยทุกอย่าง
แต่ว่าทีเด็ดของร้านพี่ต้อมอ่ะเขาคืออะไรรู้ไหมคะทุกคน ต้อมอ่ะจะปั้นจะทอดสดๆตรงนี้เลย มันก็เลยทำให้น่ากินใช่ไหมคะแล้วพี่ต้อมกังวลไหมว่าเปิดแล้วจะไม่มีคนซื้อตอนช่วงแรกเลยอ่ะ
ครับผม ครับผม โอ้กังวลมากเลยครับ
หรอหรอ
เพราะว่าเราไม่เคยออกมาขายแบบนี้
ค่ะค่ะ
คือจะอยู่ในร้านอาหารอะไรแบบนี้พอออกมาวันแรกเลย
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
ดีมาก ผลตอบรับดีมากเลยครับโล่งเลยครับตั้งแต่วันนั้นมามีกำลังใจมาก
อ๋อ โล่งอก โอ้ ค่ะ
ครับผมตอนนี้ก็ดีขึ้นดีขึ้น
ค่ะ ราคาพี่ต้อมขายยังไง
อันนี้เรามีเซตเดียวเลย60 บาท5 ชิ้นครับครับผมครับ
กี่ 5ชิ้น 60 ค่ะเดี๋ยวเรามาลองกันเลยดีกว่าเดี๋ยวให้พี่ต้อมจัดให้สัก5ชิ้นเนาะ
ครับ
สามารถยืนกินตรงนี้ได้ไหมคะไม่มีใครว่าเราเนาะ
โอ้ได้เลยครับได้เลยครับไม่มีครับได้เลยครับได้เลย
ค่ะค่ะค่ะ ได้มาแล้วนะคะ5ชิ้น60นะคะ ขึ้นจากเตาร้อนๆเลยเพราะว่าร้านของพี่ต้อมเขาอ่ะคือเขาจะไม่ทอดทิ้งไว้เนอะคือเขาจะเหมือนแบบพอหมดคนมาสั่งก็ทอดใหม่หมดคนมาสั่งก็ทอดใหม่ซึ่งเขาใช้เวลาทอดไม่นานนะคะก็เอาเป็นว่าถ้าใครอยากจะมากินนะคะก็คือหมายถึงว่าโทรมาสั่งจอดรถริมร้านใช่ไหมคะแล้วก็รับไปเลยเดี๋ยวมาชิมกันเลยดีกว่านะคะมา <laughs> คิดว่าถ้าจะให้สะดวกขออนุญาตใช้มือเลยได้ไหมคะเนอะเพราะไม้จิ้มมันแบบ ไม่ถนัดจริงๆค่ะ แล้วก็น้ำจิ้มบ๊วยร้อนนิดหน่อยนะคะแต่ทนได้ ทอดร้อนๆยืนกินริมทาง ไม่อยากพูดขนลุกอร่อยมาก
อร่อยปะ
อร่อยมาก ก็ในความเป็นจริงอะคือของร้อนนะถ้าทอดปุ๊บกินปั๊บมันอร่อยอยู่แล้วความเป็นทอดมันกุ้งของพี่ต้อมเนี่ยคือเขาจะมีความเป็นกลิ่นหอมของน้ำมันงาซึ่งน่าจะเป็นส่วนผสมในนี้นะคะแล้วก็คือมันแบบ ผิวมันจะกรอบเหนียวแล้วก็หนุบๆแต่ข้างในอะมันจะนิ่มเด้งมากเลยคือเด้งๆเลยอะค่ะแล้วก็มันมีความโอ้ยหอมรสชาติดีจิ้มน้ำจิ้มบ๊วยเนี่ยคือมันไปด้วยกันได้มากๆเลยนะคะมันไม่เหมือนอาหารข้างทางอ่ะมันเหมือนอาหารที่อยู่บนโต๊ะจีนในภัตตาคารดีๆเลยนะคะ5ชิ้น60อย่าสับสนนะคะ5ชิ้น60 5ชิ้นเนี้ยเราคิดว่าถ้าใครมีลูกเด็กเล็กแดงนะทานได้2คนค่ะพร้อมกับข้าวสวยร้อนๆนะรับรองเลยติดใจกันทุกคนนะคะแต่ว่าถ้าสายกินดุจัดไปเลย2กล่องถ้าสายเหนียมๆหน่อยก็กล่องเดียวได้
ไม่ไปซื้อข้าวที่เซเว่นน่ะมากินได้เลย
เอ้ยแต่ไม่ต้องกินข้าวแล้วว่าอย่างเงี้ยดีเลยอ่ะคือกินเป็นเหมือนของว่างของกินเล่นหรือว่าถ้าใครกลัวอ้วนอ่ะกินช่วงเย็นๆอย่างเงี้ยกินเล่นเขาทำอร่อยนะอร่อยตรงที่มันมีทั้งกลิ่นทั้งรสแล้วก็ texture มันอ่ะมันจะมีความแบบกินแล้วเคี้ยวเพลินๆอ่ะคือสายทอดมันกุ้งอ่ะไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะอิ่มหรือเปล่าไม่อิ่มแต่อร่อยมากเลยไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะมากินได้เลยนะคะสำหรับคนที่อยู่มาถึงตรงนี้แล้วนะคะฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้กันด้วยนะคะคนที่เข้ามาใหม่นะคะกดติดตามได้เลยค่ะเดี๋ยวจะพาไปชิมของอร่อยอีกเยอะแยะเลยค่ะไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ